เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บและทนคือควาย อะไรคือเจ็บและจำ อะไรคือเจ็บและทน เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาก็จะมาพูดต่อเนาะ พูดเรื่องแฟน <laughs> ช่วงนี้ช่วงโฆษณาแฟนค่ะ โฆษณาแฟนเนาะ แต่ก็แค่อยากเล่าสู่กันฟังว่าคนเราอ่ะแต่ละคนอาจจะเจอปัญหาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะ แฟนโมนาก็เหมือนกัน เจอปัญหาก็คือแฟนของเขา เขาเคยคิด เขาเคยมีแฟน แฟนนะคะ ไม่ใช่เมีย คำว่าอยู่ต่างประเทศ คำว่าแฟนคือแฟน แฟนที่อยู่ด้วยกันได้ มีอะไรกันได้ แต่ไม่ได้แต่งงานกัน อันนั้นคือว่าแฟน แต่คนที่ว่าเป็นเมีย เมียคือมีอะไรกันได้ แล้วอยู่ด้วยกัน แล้วต้องแต่งงาน อันนั้นคือเมียเนาะ คำว่าแต่งงานไม่จำเป็นต้องเป็นงานใหญ่งานโตเนาะ แค่จดกระดาษ หมายถึงว่าจดทะเบียนสมรสนั่นแหละค่ะ แต่มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะจดเมื่อไหร่ <laughs> เนาะ ก็เหมือนกรณีโมนาเหมือนกัน คนที่สองที่เป็นแฟนฝรั่งนี่ก็ไม่รู้หรอกว่าจะจดเมื่อไหร่ แต่ก็อยากเล่าสู่กันฟัง ก็คืออันนี้ก็คือเป็นเรื่องของโมนาที่โมนาช่วงที่เจอแฟน ช่วงที่เจอแฟนว่าทำไมเขาถึงเขียนไม่ดีกับเรา โมนาก็เล่าให้ฟังแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่าทำไมเขาถึงเขียนข้อความหาเราไม่ดี เขียนข้อความอะไรอะไรกับเราไม่ดี คือเขากลัวไปก่อน กลัวไปก่อนว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเหมือนเดิม เขายังไม่ได้ศึกษาดูแลใจกับเรา แต่เขาเขียนไปก่อน เพราะว่าคนเรามันกลัว ความกลัวทำให้เราพลาด แต่ถ้าคุณคิดได้แล้ว ถ้าคุณคิดได้แล้ว คุณจะกลับมา ถ้าอะไรที่มันยังไม่นานเกินไปเนาะ ถ้าอะไรที่ยังไม่นานเกินไป เวลาที่ยังไม่นานเกินไป ถ้าคุณจะกลับมาหาผู้หญิง มันก็ยังมีโอกาส แต่สำหรับโมนาที่เขาเขียนข้อความหาเราไม่ดี โมนาก็แค่ 2-3 วัน เขาก็เขียนข้อความมาง้อเราอีก เขียนข้อความมาขอโทษเราที่เขาพูดคำไม่ดีกับเรา เขาพูดคำไม่ดีกับเรา แต่เราไม่เคยตอบโต้ อันนั้นก็เป็นส่วนดีของเราที่เราไม่ตอบโต้เขาอะเนาะ พอหลังจากนั้นมาเราก็มาเจอกัน หลังที่เราตกลงมาเป็นแฟนกันแล้ว เราก็มาเจอกันอีก เราก็มาเจอเราโมนาก็ไปหาเขาวันหยุดก็คือศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์โมนาก็ไปหาเขา พอไปหาเขาแล้วเราก็ได้นั่งคุยกัน พอเราได้นั่งคุยกัน มันก็จะเป็นอะไรที่รู้ว่าเหตุผลอะไร ทำไมเขาถึงเขียนไม่ดีกับเรา เพราะว่าความที่ว่าเขาเคยมีแฟน เคยมีแฟนจนประเภทที่ว่า เขาคบกับแฟนเขาแต่ต่างชาติอะเนาะพอเขาคบกันแล้วเขาก็ พาผู้หญิง พา เขาคิดว่าเขามั่นใจว่าเป็นแฟนกันแล้วแหละเขาก็พาผู้หญิงคนนี้เข้าไปในบ้าน พอพาผู้หญิงเข้าไปในบ้านของเขา พอเขาพาไปในบ้านของเขาแล้วก็น่าจะอยู่ กินกันเป็นแฟนกันได้สัก ไม่เกินอาทิตย์2 อาทิตย์ เขาก็พาผู้หญิงคนนี้เข้าไปรู้จักกับครอบครัวของเขาในบ้าน พอเข้าไปรู้จักครอบครัวของเขาในบ้านก็เป็นอะไรที่แบบคือ ได้เข้าไปในชีวิตของครอบครัวคือพอเขาเข้าไปในชีวิตของครอบครัวคือเป็นอะไรที่ประกาศแล้วนะว่าผู้หญิงคนนี้คือแฟนของฉัน ลุงแหยนเขาก็พาแฟนอ่ะเข้าไป เจอพ่อแม่เชิญพ่อแม่พี่น้องเขาอะไรเงี้ยพอเข้าไปเจอในพ่อแม่พี่น้องเขาเขาก็ช่วงแรกๆก็คงจะดีกันช่วงแรกๆก็คงจะดีกันช่วงหลังๆมาเริ่มแล้ว ช่วงมีเทศกาลผู้หญิงคนนี้เข้าไปทำงานฝีมือไงทำงานฝีมือก็คือพวก เย็บปักถักร้อย พอพวกเย็บปักถักร้อยเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาก็ทำงานฝีมือเหมือนกันพอทำงานฝีมือแล้วมันเป็นอะไรที่ ต่างคนก็ต่างมีฝีมือที่ดี ก็พูดคุยกันตอนแรกๆก็ว่าดีพอตอนแรกๆก็ว่าดีก็ไปมาหาสู่กันไปกินอาหารด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันเป็นแบบเป็นครอบครัว ลุงแหยนก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ใช่แน่ๆละใช่แน่ๆพอเจอกันบ่อยๆเข้าทุกอย่างมันก็เริ่ม มีปัญหาเพราะว่ามันทำอะไรที่ทำเหมือนกัน สายอาชีพที่เป็นสายอาชีพที่เป็นเย็บปักถักร้อยเหมือนกันงานฝีมือเหมือนกันมันก็เลยทำอะไรคือเขาทำแล้วเขาขายด้วยไงเขาทำแล้วเขาขายเขาก็มาอัพราคาแข่งกัน ระหว่างอัพราคาแข่งกันเขาก็เอาไปขาย แต่พูดถึงว่าก็มันก็แปลกนะขายคนละหมู่บ้านแต่บังเอิญบางครั้งอ่ะมันไปขายตลาดนัดพอไปขายตลาดนัดแล้วมันไปเจอกันพอไปเจอกันก็เห็นราคาว่าคนนู้นทำไมราคาเท่านี้คนนี้ทำไมราคาเท่านั้นก็คือแตกต่างกัน5 โคน 10 โคนอะไรเงี้ยก็คือแตกต่างกันพอแตกต่างกันมาปั๊บก็มาพูดกันหลังบ้าน เหมือนทำนองมาคุยกันว่าทำไมต้องเอาราคานี้ทำไมเธอต้องมาขายราคานี้ทำไมเธอต้องมาขายแข่งกับฉันมันก็เลยเป็นปัญหาของครอบครัวคราวนี้ ฝ่ายลุงแหยนเขาก็เลยเป็นอะไรที่คิดว่า อย่าทะเลาะกันได้ไหมเพราะว่าเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วพูดคุยกันได้ไหมคุยกันได้ไหมคราวนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ยอมนะเพราะว่าเขาถือว่า เขาบอกว่าเขาไม่มีรายได้อื่นเขาไม่มีรายได้อื่นเพราะว่าเขาทำงานแค่ตรงนี้ เขาทำงานอยู่บ้านเขาอยู่บ้านเขาอยู่บ้านเขาอยู่บ้าน ที่ทำเฉพาะงานหน้าเดียวคืองานเย็บปักถักร้อยอะไรของเขานี่แหละเขาก็ทำงานแค่หน้านี้มันก็เลยเป็นอะไรที่ เขาอยากได้ราคาที่เขาต้องการแล้วมันบังเอิญมันไปทับเส้นกับครอบครัวของลุงแหยนแต่คือครอบครัวลุงแหยนเขาอาจจะราคาที่น้อยลงแต่ผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะราคาที่เยอะขึ้นมันก็เลย ขายไม่ค่อยจะออกพอขายไม่ค่อยจะออกเขาก็โมโหพอเขาโมโหเขาก็มาเล้งกับลุงแหยนบอกว่าไปบอกครอบครัวเธอนะว่าอย่าขายราคาที่มันถูกเกินไป แต่ครั้นี้คือครอบครัวของลุงแหยนที่เขาทำราคาถูกเพราะว่าเขาก็คิดว่า แต่ก็อย่างว่าเนาะคนเรา คนหนึ่ง งานเย็บปักถักร้อยอย่างเดียวอีกกลุ่มหนึ่งคือเขามีงานหลายอย่างพอเขามีงานหลายอย่างเขาก็ถือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่บ้านคือขายของราคาถูกพอขายของราคาถูกมันทับเส้นกันมันทำให้ ลุงแหยนตัดสินใจยากว่าหนึ่งครอบครัวอันนั้นคือครอบครัวของฉันแต่ถ้าเธอมาพูดไม่ดีคือเขาอาจจะพูดแรงมากผู้หญิงคนนี้อาจจะพูดแรงแต่ต่างชาตินะเวลาเขาพูดอะไรกันเนี่ย เขาไม่สนเลยนะว่าจะหัวงอกหัวดำยังไง เขาพูดกันแบบแรงมากอ่ะบอกตรงว่าแรงมากแล้วยิ่งคนไม่ใช่ครอบครัวของเขาแล้วเขาคิดว่า ไม่ใช่นี่เขาพูดแบบสวนไปอย่างแรงมันไม่เหมือนบ้านเราที่ บางครั้งก็ยังเคารพผู้ใหญ่อยู่แต่คนต่างชาตินี่เขาถือว่าทุกคนเท่ากันหมดทุกคนมี เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า ประสิทธิภาพไม่ใช่ เสมอภาคทุกอย่างเสมอภาคกันหมดระหว่างครอบครัวของ แฟน กับแฟน ผู้หญิงเขาคิดแบบนั้นแต่ครั้นี้ลุงใหญ่เขาก็เลยตัดสินใจไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเธอคิดว่าถ้าเธอคิดว่าครอบครัวฉันขายของราคาถูกถ้าเธอคิดว่า เธอไม่ทำงานอื่นลุงใหญ่เขาก็ให้แกไปหางานอื่นทำนะแต่แกบอกแกไม่แกทำงานนี้แล้วก็ไปบอกให้ครอบครัวขายราคาถูกอันนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตแกแล้วพอเข้าไปในชีวิตแกปั๊บมันมีปัญหากับครอบครัว มันทำให้แกเลยทำให้แกตัดสินใจยากระหว่างผู้หญิงกับครอบครัวแต่แกตัดสินใจเลือกครอบครัวแกนะเพราะว่าแกถือว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่งเข้ามาในชีวิตแกได้ไม่นาน แต่เขาก็อยู่ด้วยกันมาเป็นปีนะ คือลบลา <laughs> เขาเรียกว่าศึกษาดูใจกันไปเป็นปีอะแต่ก็ไปด้วยกันไม่ได้แกก็เลย บอกผู้หญิงบอกผู้หญิงคนนี้ว่าถ้างั้น ถ้างั้นตอนแรกแกคิดอย่างนี้เลย ถ้างั้นเราย้ายไปอยู่ที่ไกลกว่านี้ไหม ก็คือผู้หญิงคนนี้เขาก็ตกลงนะ ผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่าเขาก็พูดอ้อนอ้อนลุงแหยนว่า ถ้างั้นโอเคตกลงขายบ้านหลังนี้ ขายบ้านหลังนี้เพื่อจะหนีไปอยู่ไกลๆ เพื่อจะหนีไปอยู่ไกลๆจากครอบครัว เพื่อลุงแหยนก็จะไม่สะดวกที่จะไปหาครอบครัวเนาะ เพื่ออยากจะ รั้งลุงแหยนไว้ ลุงแหยนเขาก็ยอมนะเขาก็ยอมผู้หญิงคนนี้ ยอมผู้หญิงคนนี้ที่ว่าขายบ้านหลังเดิมแล้วจะไปหาบ้านหลังใหม่ พอนั้นปั๊บ พอลุงแหยนเขาคิดว่าโอเคทั้งนั้นขายก็คือขายก็ยอมไป พอขายไปแล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า ขายบ้านไปแล้ว ลุงแหยนเขาก็มีปัญหากันเรื่องขายบ้านอีก มันเป็นอะไรที่แม้กระทั่งเรื่องแฟนที่ไม่ถูกกับครอบครัว และเรื่องปัญหาขายบ้าน มันเลยเป็นอะไรที่ทำให้แกกลัวเรื่องตรงนี้เนาะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แกกลัวเรื่องตรงนี้ก็เลย คิดมาก เหมือนเครียด เหมือนเครียดไปเลยช่วงนั้น แกเครียด แก drop ความสุข ทำให้ แกกลัวผู้หญิง แกกลัวผู้หญิงไปเลย ขายบ้าน พอขายบ้านไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้เขาไม่อยู่ด้วย เขากลับไปอยู่อพาร์ตเมนต์เขา แกเลยบอกว่า อ้าว แล้วฉันขายบ้านไปแล้วอะแล้วฉันจะไปอยู่กับใคร พอไปหาบ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่ก็ไกลจากญาติพี่น้อง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ไปอยู่ด้วย ผู้หญิงคนนี้พอขายบ้านปั๊บ เขาอาจจะได้นิดๆหน่อยๆเรื่องเงินหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจเนาะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจ เขาไม่ไปอยู่ด้วยกับลุงแหยนเขากลับไปอยู่อพาร์ตเมนต์เขา โดยที่ว่าเขาบอกลุงแหยนว่าไม่ต้องมายุ่งกับเขาแล้ว ขอเลิก ลุงแหยนเขาก็เลยเจ็บตรงนี้เนาะ พอเจ็บแล้วเขาก็ซมเลยคราวนี้ตรงนี้แหละเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ลุงแหยนเขาไม่อยากเปิดใจหาผู้หญิงคนใหม่ ทำให้เขาเจ็บอีก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ที่ก่อนที่จะมาเจอเราเนาะเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขากับครอบครัว มันเป็นอะไรที่เลือกยากสำหรับลุงแหยน แต่ลุงแหยนพอลุงแหยนเขาเลือกผู้หญิงคนนี้แล้ว ผู้หญิงคนนี้บอกให้ขายบ้าน แกก็ขายบ้านพอขายบ้านไปแล้ว ผู้หญิงไม่ไปอยู่ด้วย เจ็บ เจ็บยิ่งกว่า เจ็บยิ่งกว่าทำให้แกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว คราวนี้แกก็ยังหาบ้านใหม่ไม่ได้ แกต้องไปอาศัยบ้านน้องชายแกอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แกเข็ดหลาบตะขาบตอดกับผู้หญิงเนาะ วันนี้โมนาก็มาเล่าสู่กันฟังว่าเหตุผลที่หนึ่งกับผู้หญิงคนแรกของลุงแหยนที่แก ไม่อยาก ไม่อยากเจอผู้หญิงแบบนี้ นั่นแหละ แกก็เลยตีหน้าผู้หญิง ตีตราผู้หญิงทุกคนว่า กลัวกลัวผู้หญิงทำให้แกเจ็บ มันก็เป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจแกว่าหัวอกแกเป็นยังไงเนาะวันนี้โมนาก็มาเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงเก่าของแก พอเข้ามาในชีวิตของแกในครอบครัวของแกแล้วมีปัญหากับครอบครัว พอมีปัญหากับครอบครัว แกยอม ตอนแรกแกก็ยอมว่าโอเคห่างจากครอบครัว โดยที่ว่าอยากจะมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ชวนขายบ้าน แกก็ขายบ้านแก ขายบ้านแกจะไปอยู่บ้านหลังใหม่ แต่บ้านหลังใหม่ยังหาไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยกลับไปอยู่อพาร์ตเมนต์ พอผู้หญิงคนนี้กลับไปอยู่อพาร์ตเมนต์ แกต้องไปอาศัยบ้านน้องชายแกอยู่ สักพักหนึ่งใหญ่ๆ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าคนต่อไปเป็นยังไงสำหรับลุงแหยน โอเคค่ะ วันนี้ก็ให้เข้าใจเนาะหัวอกเขาหัวอกเรา ว่าเขาเคยเจ็บช้ำมาแล้ว เขาถึงกลัว กลัวที่จะเจอคนใหม่ แต่ก็คอยดูว่าชีวิตของลุงแหยนแกจะเป็นยังไงต่อเนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาฟังเรื่องชีวิตเริ่มต้นของโมนาว่าเจอกับลุงแหยนแล้วเป็นยังไง แล้วลุงแหยนที่ก่อนจะมาเจอเราแกเจ็บแบบไหน แกถึงได้กลัวเนาะโอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้สายฝอ สายฝอทุกคนที่เดินกำลังเดินกำลังก้าวเป็นกำลังใจนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ